สวัสดีเวลา 2:00 ก็เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้าน เอ้ย กลับคอนโดแล้วนะคะ ง่วงแล้ว ง่วงยัง กี่โมงแล้วมึง
2:20
2:20แล้ว เดี๋ยวจะกลับคอนโดแล้วนะพรุ่งนี้มีภารกิจต้องทำความสะอาด แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน สองที่ ถามว่าเมาไหม ไม่ค่อยถามว่ามึนไหมมึน นี่จะบอกเลยหน่อยอย่าลืมโหวตนะ GND 2013เบอร์ 069 เลขสวยละ669โหวตแล้วก็แชร์กันเยอะๆนะคะโหวตเยอะๆก็ดีอยากอยู่ใกล้ๆเมี่ยงตอนนี้เมี่ยงเป็นอันดับ1 top 10 โหวตทางเว็บ ปุยเป็นอันดับ 4 อยากไปอยู่ข้างๆเมี่ยงนะโหวตให้ด้วยนะคะ ก็เลยอยู่ที่มาดีนะคะเดี๋ยวจะกลับแล้วอีกแป๊บนึง ไนท์ก็ยังอยู่เดี๋ยวแพนกล้องไปไม่รู้ว่าจะเห็นอะไรหรือเปล่า เห็นไหมวะ เห็นไหมยังโซเชียล
มองเห็นไหมเนี่ย
เห็นปะ ถ่ายดิ พอรู้ว่าดิวทำหน้าตาน่ารักขึ้นมาทันที กลับมาจากสิงห์บุรีและอยุธยาก็หน้าตาไม่แต่งหน้าเหมือนเดิม อย่าลืมนะส่งเควันจันทร์นี้เคมคอลลาเจนระบายขาวรับใหม่มาแล้วนะจ๊ะ จับจองกันได้ ทำหน้าตาทุเรศทุเรศให้ดูกันบ่อยๆจะได้ไม่บอกว่าออโต้ Angel สวยอย่างเดียว บ้าด้วย ให้ดูบรรยากาศรอบๆเบ้ อายุ30 กว่าแล้วบอกเลยเอาใกล้ไปใกล้ไป
ไกลไป เวอร์เอ้ามึงอะ อะไรนะ
ใกล้ไป มุมไหนมุม
เดี๋ยวหน้าบานเดี๋ยวหน้าบาน
เฮียหน้ามึงไปอยู่แล้ว
มึงดูคนเมาก่อนดูคนเมา
สติครบมั่ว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 มาก โอ้ยหน้าบานมากมึงเต็มจอเลย
มึงอะ
เต็มจอเลยอ่ะมึง
แล้วมึงอะ ทุกคนมานี่มึงก็ไม่เลิกสักทีนะ
โอ๊ยโอ๊ยท้องผมแดง ถามว่าเมาไหมไม่เมาถามว่ามึนไหมมึนมึนแบบ มึนมึนเขาเรียกว่าบาลากุเพราะว่าเป็นคนไม่ดูดบุหรี่แล้วก็แบบดูบาลากุแล้วก็แบบมึน
ต่อ
สามคน ฝนไม่ตก ไม่ใช่วายวายต้องดมแบบนี้ ความทุเรศมากกว่านี้ไม่ได้ละสุดๆแค่นี้ จริงๆเป็นคนไม่ชอบกินแอลกอฮอล์นะแต่ว่า ชอบบรรยากาศ อย่าลืมโหวตให้ปุยกับเมี่ยงนะ แต่เมี่ยงโคโหวตอยู่แล้วแฟนคลับเป็นแสนปุยแฟนคลับแค่หลักหมื่นเอง นี่ทำให้เมี่ยงรอเมี่ยงชอบเราว่า เนี่ยทำให้มันรอ พาน้องกับเพื่อนมากินข้าวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แพ็คทีมลุยงานต่อ รีแลกซ์บ้าง ให้ดูชัดๆซูมหน้าทุกส่วนสัตว์ เอาไฟก่อน เห็นเปล่า360 องศา ไปละบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่คอนโดนะคะ วันนี้ไม่อยากอัดแต่มีคนขอให้อัดก็อัด จะทุเรศแค่ไหนเราก็อัด บ๊ายบาย GND 069โหวตให้ข้าพเจ้าด้วยจูบูจูบู